หลังตื่นนอนอยู่ๆเราก็มีความคิดว่า อยากทำอะไรให้ต่างจากทุกครั้งที่ชอบไปกางเต็นท์คนเดียว แต่ก็ยังโลเลอยู่ว่าจะไปดีไหม เพราะไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย แต่ถ้าไม่เริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตบ้าง วันอาทิตย์แบบนี้ก็คงจบลงด้วยการดูซีรีส์เหมือนเดิม ราชบุรีก็น่าจะเป็นบทเรียนแรกที่ดีให้กับนักเดินทางฝึกหัดแบบเราได้ เพราะความเร่งรีบจนลืมหาอะไรเติมกระเพาะก่อนออกจากบ้าน เราก็เลยแวะหาอะไรง่ายๆ กัดแค่คำสองคำก็อิ่มท้องได้ แบบซาลาเปากินไปก่อน เราเดินทางต่อโดยใช้ถนนเพชรเกษมจากนครปฐมวิ่งตรงไปจังหวัดราชบุรี ถนนบางช่วงขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อปะซ่อมเหมือนกางเกงยีนขาดๆตัวนึง ส่วนเลนกลางและเลนขวาสุดนั้นมีทั้งรถบรรทุกและรถยนต์ที่วิ่งค่อนข้างไว รถเราก็ทำความเร็วได้แค่ 80-90 เพื่อความปลอดภัยขออยู่เลนซ้ายดีกว่า พอถึงตัวเมืองราชบุรี เราขับรถวนไปวนมาในเมืองเล่น เลี้ยวตรงนั้นเข้าซอยนี้ ขับเดาทางเอง จนเริ่มจะจำทางได้ ได้ชื่นชมกับบรรยากาศบ้านเมืองเก่า สถาปัตยกรรมเก่า มองดูแล้วก็คล้ายๆกับกรุงเทพ แถวๆเขตพระนคร บริเวณตลาดโค่ยกี้ริมแม่น้ำแม่กลองก็มีเสน่ห์น่าเดิน แต่ก็ร้อนไปนิด หอนาฬิกาเก่าสวยมาก แถมมีโอ่งเต็มเลย ใกล้ๆตลาดมีร้านบะหมี่ร้านดังอยู่เจ้านึง อยู่บนถนนนิยมทัศนา
อันนี้มีหมูดำไหมครับ
หมูดำหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วอ๋อเอาเป็นบะหมี่แห้งหมูแดงปู
หมูแดงหรือหมูหวาน
เอาหมูแดง
หมูแดงจะจืดนะ
เอาหมูหวานก็ได้ครับ ครับ
ร้านนี้ใช้เส้นบะหมี่โฮมเมด น้ำซุปก็หอม ที่เด็ดเลยเราว่าเป็นเกี๊ยวตัวพอดีคำ ห่อมาในแป้งบางๆ โรยหน้าด้วยหมูแดงกับเนื้อปูแท้ๆ เริ่มต้นที่ 35 บาทเอง เรามาราชบุรีทีไร ก็แวะมากินร้านนี้ทุกที พอกระเพาะอาหารเราเลิกงอแงแล้ว เราก็ถามชาวบ้านแถวๆตลาด ว่าใกล้ๆตัวเมืองมีที่ไหนน่าเที่ยวบ้าง ชาวบ้านแนะนำให้ไปเขางู หรือชื่อเต็มๆคือ อุทยานหินเขางู เราตั้ง GPS ไปทันทีเลย ถ้ามีงูให้ดูแบบนี้คงตื่นตาตื่นใจไม่น้อย แต่พอมาถึงแล้วเราไม่เห็นงูสักตัว อุทยานหินเขางู ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นแหล่งระเบิดและย่อยหินตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ที่มากันเป็นกลุ่ม เป็นคู่ เป็นครอบครัว และเป็นเราที่มาคนเดียว รู้สึกเหมือนใส่ชุดลูกเสือมาผิดวันเลย จริงๆแล้วความคิดที่ว่าคนอื่นจะมองเราแบบไหน เขาจะมองเราหรือเปล่า มันเป็นมโนภาพที่เราสร้างขึ้นมาเอง เพราะเราไม่มั่นใจในตัวเอง จะว่าไปแล้วเราเองก็ไม่ค่อยได้มองคนอื่นแบบนั้นเหมือนกัน มาถึงแล้วจะกลัวอะไร ถ้าไม่ได้ลงไปถ่ายรูปกับภูเขาหิน หรือเดินเล่นบนสะพานคงเสียดายแย่เลย ที่นี่มีรถชัตเทิลบัสให้บริการขับพาชมบริเวณรอบๆด้วย มีเรือเป็ดให้ปั่นด้วยนะ ราคาไม่แพง มีให้อาหารปลาด้วย และมีลิงอยู่ค่อนข้างเยอะ แต่เรายังไม่เห็นงูสักตัว ผู้คนบนสะพานดูเหมือนจะมีจุดหมายที่เดียวกัน คือสุดปลายสะพาน ที่พอเดินมาถึงเราก็จะพบกับลานจักรราศี เรายังสามารถขึ้นมาดูวิวที่ศาลาด้านบนได้ คิดดูสิ ถ้าเราเอาแต่โลเลอยู่ตรงนั้น คงไม่ได้มาเห็นวิวสวยๆแบบนี้ ระหว่างเดินเราได้ยินนักท่องเที่ยวพูดถึงแกรนด์แคนยอน น่าสนใจดี เราว่าเราจะไปที่นั่นต่อ แต่ก่อนไปขอแวะไปดูมุมลับยอดฮิตของที่นี่ก่อน ใครๆก็เรียกจุดนี้ว่ามุมลับ แต่มีผู้คนต่างหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายเลย เป็นมุมลับที่ใครๆก็รู้จัก เป็นจุดถ่ายรูปและเช็คอิน เห็นแล้วน่าเอาเรือมาพายเล่นจัง เราขับรถออกนอกเมืองเข้าสู่ถนนชนบท บรรยากาศสองข้างทางขับเพลินมาก แกรนด์แคนยอนที่ว่าอยู่ในอำเภอจอมบึง ค้นหาใน GPS ไม่ยาก พิมพ์ไปตรงๆเลย แกรนด์แคนยอนราชบุรี ขับตามมาก็เจอได้ไม่ยาก น่าเสียดายที่เจ้าของที่ดินเอาหินมากั้นไว้ ขับรถลงไปไม่ได้ เราเลยต้องเดินลงไป แกรนด์แคนยอนคือเหมืองเก่าในอดีตนั่นเอง แต่ตอนนี้ธรรมชาติเป็นผู้จัดแสดงประติมากรรมภูเขาหิน ผสมกับบ่อน้ำที่กระทำโดยมนุษย์ และถูกเติมเต็มด้วยสายฝนจนเกิดเป็นงานศิลปะขนาดใหญ่ วันนี้โชคดีที่ไม่มีแดดมาคอยเผาหัว เราเลยนั่งเล่นนอนเล่นเล่นไปเรื่อยเปื่อย เหมือนสมัยเด็กๆ เวลาออกมาเล่นนอกบ้านชอบลืมเวลา แม่ต้องเดินมาตาม ได้รอยไม้มะยมที่ขาไปอวดเพื่อนที่โรงเรียนตลอด แต่วันนี้ไม่มีแม่มาตามแล้ว เราเลยลืมไปว่าคืนนี้ยังไม่มีที่พักเลย ก็ดีที่ขาไม่ลาย แต่จะแย่เอานะถ้าไม่รีบกลับ เราไม่อยากขับรถตากฝนตอนกลางคืนบนถนนที่ไม่คุ้นชินแบบนี้ แต่ถึงจะรีบแค่ไหน แต่พอเห็นวิวข้างทางสวยๆแล้ว เป็นได้แวะทุกที นี่ล่ะมั้งที่เขาเรียกว่าเสน่ห์ของสองล้อ ที่จริงแล้วแถวนี้ก็มีที่พักนะ แต่เราว่าเราขอไปนอนในเมืองดีกว่า เราเปิด Google Maps เซิร์ชหาโรงแรมเลยเอาง่ายๆ โรงแรมในเมืองราคาไม่แพง เราจิ้มไปที่นึง โทรไปถามแล้วก็ขับไปเลย
ในลาดลีนี่มีตลาดกลางคืนอะไรให้เดินไหมครับ
ตอนนี้มีริมน้ำค่ะ ถนนคนเดินริมน้ำแม่กลองค่ะ
อยู่ตรงไหนอะครับ
สนามหญ้า
ขับไปทางไหนอะ
ใช่ลูกค้าขับรถไปทางนี้นะคะ แล้วก็ยูเทิร์นตรงไฟแดงนะคะแล้วขับตรงไปเลยค่ะ จะเจอริมน้ำค่ะตรงนั้นมีตลาดอยู่วันนี้ค่ะ
อ๋อ ใช่อันเดียวกับตรงใต้สะพานข้ามแม่น้ำอะครับ
ใช่ค่ะ ยาว
อ๋อตรงตลาดเก่าตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ตลาดคุยกีค่ะ
อ๋อครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ถนนคนเดินริมน้ำนี้ดูมีชีวิตชีวามากกว่าตอนกลางวัน อาจเป็นเพราะอากาศที่เย็นลงในตอนกลางคืน ตลาดอุดมไปด้วยของกินน่ากินทั้งนั้น ผู้คนต่างออกมาทานอาหารและนั่งชื่นชมบรรยากาศยามค่ำคืน แถมมีการแสดงดนตรีเปิดหมวกด้วย บรรยากาศแบบนี้เราไม่ได้สัมผัสมานานมากแล้ว ราชบุรีในแบบที่ไม่เคยรู้จักเป็นบทเรียนแรกที่ดีมาก ทำให้รู้ว่าการได้ออกเดินทางท่องเที่ยว ช่วยเติมเต็มบางสิ่งให้เรา เหมือนไฟที่เกือบจะมอดดับไปแล้ว มันลุกติดขึ้นมาอีกครั้ง แม้ข้อเข่าและกระดูกสันหลังจะไม่เห็นด้วยก็ตาม แต่จิตใจเรามันเรียกร้องให้ออกไปค้นหาโลกกว้างที่เรามองผ่านจอมือถือมาตลอด โลกกว้างที่อาจจะมีมิตรภาพดีๆซ่อนอยู่ โลกกว้างที่ใครหลายๆคนเคยผ่านมันมาแล้ว โลกกว้างที่เราต้องออกไปค้นหามันด้วยตัวเอง